ว้าว ผมไม่ได้เล่น Warzone นานมากเลย อัปเดตใหม่เป็น Warzone สาม ซีซั่นหนึ่งนะครับ เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยทุกท่านนะครับ อยู่กับผม EQZ คนดีคนเดิม วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น Warzone สาม นะครับ หลังจากที่ผมหายไปนานมากนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ย Warzone สาม เราก็ได้อัปเดตซีซั่นใหม่แล้ว เป็น Warzone สาม ซีซั่นหนึ่งนั่นเอง Battle Pass มีอะไรบ้าง มาดู คือเด่นๆเนี่ยจะเป็นปืนใหม่ครับ สองกระบอก เนาะ เอ็ก อาร์ เค Stalker Sniper ใหม่นั่นเอง กับ Assault Rifle ใหม่ RAM เซเว่น หรือ TRAVO นั่นเอง ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่น RAM เซเว่น แล้วก็แจกของแต่งครับผม ต้องบอกไว้ก่อนว่าปืนนี้เนี่ยเป็นปืนที่ค่อนข้างดีดมากครับ ดีดแบบเป็นม้าเลย ถ้าไม่แต่งคือยิงไม่โดนยิงไม่ตายนะครับ แล้วปืนนี้ลั่นไวมาก กระสุนหมดเร็วสุดๆ ซึ่งของแต่งที่ผมแต่งมาเนี่ย เน้นอุดจุดอ่อนปืนล้วนๆ มีอะไรบ้างไปดูครับ กล้อง เอ็ม โอ พี วี สี่ ส่วนบาเรลหรือกระโจมมือ ผมแนะนำเป็นกระบอกปืนรุ่นหนัก เอ็ก อาร์ เค Core Mark สี่สิบ ช่วยลดแรงถีบปืน ลดการส่ายเมื่อเล็งอยู่กับที่ ทำให้เราควบคุมอาการสะบัดของปืนดีขึ้น แล้วก็เพิ่มความเร็วและระยะกระสุน ส่วนปากกระบอกเนี่ย ผมใช้เป็น X เท็น Portrait สองเก้าศูนย์ ลดแรงดีดแนวตั้ง เพิ่มการควบคุมแรงถีบ แล้วก็ลดแรงดีดแนวนอน grip เป็น grip จับ support หนักแบบบูเอนก็คือช่วยคุมปืนอีกแล้ว <laughs> แล้วก็ช่วยทำให้ปืนมันไม่ส่ายเวลาเล็งอยู่กับที่อีกแล้วครับ แล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนอีกแล้ว <laughs> ถ้าไม่ใส่นี่คือดีดแน่นอนครับ อ่า ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนี่ย และยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้กันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันโลด เอาล่ะ ผมว่าผมเอาปืนที่เราจะเล่นเนี่ย ไปลง Plunder กันดีกว่า เพราะว่าโหมดนี้คือตายได้ไม่อั้น เน้นยิงมันๆนะครับผม ไป ลุย Plunder เอาปืนมาลุยโหมดนี้ดีกว่า ยิงเดือดๆ ยิงมันๆ ต้องโหมด Plunder เอ้ย เอื้อ <laughs> เฮ้ย ตายอยู่เมื่อกี้ เสร็จไปหนึ่งศพ อ่า โหมด Plunder ก็คือโหมดที่เราต้องทำภารกิจด้วยกันเก็บเงิน ถามว่าเราจะทำไหม ไม่ เราจะมายิงคน โอ นลี่ เอ้ย ตาย โหมด Plunder เก็บเงินไหม ไม่ ยิงคนไหม ยิง ไม่เน้นเก็บเงิน เน้นยิงคน <laughs> เขาโดดตรงไหนเราก็โดดเลยละกัน มา เดี๋ยวเราจะตาม flare สีแดงอันนี้นะ อุไปตรงไหนแล้วก็ไปตรงนั้นนะ
Visual on the enemy flanking here.
เดี๋ยวตามไปนี่ก็ดีกว่า เอฟ ซี ครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับ
Mark the target.
เออ
Enemies dropping into the A O.
เกาะแตกแต่ไม่ตาย อุ้ย อืม เมื่อกี้เกาะมันแตกแต่มันไม่ตาย เดือดกันบนโรงแรม <laughs> ศพปิวเลยเมื่อกี้ นี่ คิดจะเดือดกันแล้วไม่บอกกล่าวกันเลยเหรอ แบบนี้ผ่านทางง่ายเกินไปหรือเปล่า
Visual on the enemy.
เอ๊ะ ไปแล้วไปแล้วไปแฟดนำ เรียบร้อย เฮ้ย ปามีดโดนไหม ไม่โดน อ้าว เจอเหยื่อหนึ่งราย เจอผู้โชคดีหนึ่งราย
Sniper spotted.
สวัสดีจ้ะ <laughs> กำลังเล่น sniper เพลินๆเลยใช่ไหมนาย โอ๊ย อุ้ย
Got movement. Cancel left.
อื้อหือ อืม เอ้ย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 เจอแล้ว
Enemies are dropping into the area. Watch the
มันอยู่ด้านบน มันอยู่ด้านบนนี้ อยู่ด้านบนนี้
Be advised, gas drop is inbound.
ตาย ตาย โอ๊ย อุ้ย อุ้ย อยู่ไหน อุ้ย เจอแล้ว อือหือ
Your squad mate's carrying critical intel.
ยิงโคตรมันปืนนี้
Secure them to the designated uplink station to transfer the data.
แนะนำเลย ใครไม่รู้จะหาปืนอะไรเล่นเนี่ย เอ้ย ตรงนี้เขากำลังบวกกัน ที่ไหนมีคนที่นั่นมีไอ้กัส แล้วตอนนี้ไอ้กัสก็เจอคน ไอ้กัส โอ้ย โดนแฟดแล้วละ ตาย
Enemies dropping into the A O.
เฮ้ย การ์ดจอ มีการ์ดจอหรอ โอ้ย บักนี่ดิเล็งใส่
Got a half dead one right there.
มันมีเพื่อนมาด้วย เฮ้ย กำลังบวกกันเลย
That one's almost dead.
มามามา ท่ามกลางความขัดแย้ง ท่ามกลาง ระหว่างความขัดแย้งเราจะแทรกแซง โอ้
Visual on the enemy.
เฮ้ยไอผีผีปามีดไม่โดน <laughs> ผีปามีดไม่โดน ไอผีปามีดไม่โดน อยู่ไหน เอาตายแล้ว อ้าวยังมีคนอยู่ อ้าว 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 เฮ้ยไอผี ไอผีตัวเดิมอยู่นี่ เจอกัน เอา ฆ่าอัศวินได้ โอ้ เฮ้ย เออ เออ โอ้ยเต็มหลังคาเลย
Enemies dropping into the A O.
ไม่ตาย เข้าก่อนแต่ไม่ตาย อ่ะแล้วตรงนั้นมีคน เอ เอฟ เค ไม่ตายอีกแล้ว
Need to make rounds.
อันนี้ตายของจริง
Fatality.
ขอฮิวก่อน ขึ้นลำก่อน โอเค ระยะนี้เล่น เอส เอ็ม จี จะเหมาะกว่า
Squad mates being tracked as a most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get the target off their back.
น็อก ตาย รีโหลด เก็บเกาะ เกาะไม่พออีกก็ เอ้ยมันฝากเงินอยู่ มันฝากเงิน ไปเล่นกับมันหน่อย ไอ้ตีเดิมนี่ ตีเก่าเรานี่ อลิเก่าซะด้วย อลิเก่าซะด้วย เอาอยู่นี่นี่เอง โอ้ยเยอะเกิน โอ้ยซองไฟด้วย มายังอยู่กันหรือเปล่า อยู่แหละไอ้ตรงนี้มีคนอยู่คนเดียว เด่นโจร หวานเจี๊ยบเลยดิ อยู่คนเดียวเนี่ย
Enemy soldier incoming.
I'm taking rounds. One down.
ผ้าคลุมสีแดงแดง
You kept your squad mate alive. Most wanted contract complete.
อึ๊บ เอ้ยเอ้ยเอ้ยฝากเงินอยู่ โอ้ยเต็มเลย เอ้ยน็อกสอง ลงไปซ้ำก่อน เดี๋ยวมาชุบกัน เอ้ยไอ้ไอ้ผีนี่ว่ะ เอ้ยตีไอ้ผี เออ
Visual on the enemy.
<laughs> เดี๋ยวข้าตีนายหมดแล้ว อืม
Cash secured.
โอเค โคตรมันเลยเมื่อกี้ ยี่สิบคิวจุกๆ จัดไป สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ และยังไม่ได้กดติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ หรือเวลาผมสตรีมสดเนี่ย ก็จะได้เข้ามาดูเป็นคนแรก แล้วก็มาเป็นแรกก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันคลิปหน้าหรือสตรีมครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ